มันกว้างดีเนาะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอฟ ซี ช่องใบละพันการ์เด้นค่ะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมนะคะมาที่ อ่าตลาดต้นไม้กรีนโซน
ใช่
อำเภอ อำเภอเมือง
อำเภอเมือง
นครราชสีมา ตำบลโคกสูงนะคะ อยู่ที่โคกสูงของเรานี่เองนะคะ วันนี้เรามาที่สวนพี่
ณดานิภาธร
ณดานิพาธรอ่ะวันนี้เรามากับบ้านสวนแฟนฟินด้วยนะคะ
วันนี้เราจะถ่ายคู่กันไปเลยคู่ขนานกับใบละพันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมไม้กันเลยค่ะเดี๋ยวจะเสียเวลาท่านผู้ชมค่ะ
อ่าไป ไปพี่นาดา อ่าไปไป
อ่า วันนี้เราพาชมนะคะ เอฟ ซี เราพาชม เพราะว่าอ่าสวนพี่ณดายังยังยังไม่พร้อมจำหน่ายนะคะ เนื่องจากไม้ออกไปแล้วชุดหนึ่ง ก็เลยตอนนี้ยังยังไม่จำหน่ายนะคะ ก็อยากให้อ่าท่านผู้ชมมาชมไม้ที่สวนพี่ณดาก่อนนะคะ อันนี้คือพาชมเราจึงไม่แจ้งราคานะคะ เอฟ ซี พาชมเฉยๆนะคะ พาชมความงามของไม้ค่ะ
ถ้าถ้าสนใจก็ add ไลน์
ค่ะ
ถามได้ค่ะ
ถ้าถ้าสนใจก็คืออ่าสนใจต้นไหนนะคะ ก็คือให้ add ไลน์อ่าทักมาที่ไลน์ของพี่ณดานะคะ สอบถามกันเข้ามา แต่ว่าอันนี้ก็คือ เราจะพาท่านผู้ชมชมนะคะ ทุกอ่า ทุกต้นแล้วก็ให้อ่าท่านผู้ชมนะคะ แคปหน้าจอสอบถามพี่ อ่าณดาเองนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ มีแต่สีสวยทั้งนั้นเลยนะคะ แบบมีแต่สีที่แบบโอ้โหขนาด อ่า แม่ค้ามาถ่ายนะคะ ก็ยังแบบ ยังอยากได้กลับไปเลยค่ะ แต่ว่า แต่มีแต่นะคะ เอฟ ซี มีแต่ น้องจะอยู่ในกระถางสิบเอ็ดนิ้วนะคะ กระถางสิ อ๋อ ไส้นี้น่าจะเก้านิ้วไหมคะเก้านิ้วสิบนิ้วค่ะ ประมาณนั้นแหละค่ะ ประมาณเก้านิ้วสิบนิ้วค่ะ น่าจะไม่ถึงสิบเอ็ดนิ้ว นี่ค่ะ สวยมากค่ะ อันนี้ก็ดำดำแบบดำดุเลยนะคะ เอฟ ซี ดำดุเลยค่ะ ก็คือ อ่าบางบางกระถางก็จะมีอ่าป้ายติดไว้นะคะ แต่ว่าแม่ค้าเดี๋ยวขอดูก่อนค่ะ แม่ค้าก็ไม่รู้ว่าเขาติดอะไรนะคะ เป็นเป็นชื่อของไม้นะคะ ต้นนี้ค่ะ เป็นต้นที่แม่ค้าชอบมากเลยค่ะ เอฟ ซี ดูสีค่ะ
ชอบทุกต้น แม่ค้าบอกแม่ค้าชอบทุกต้น
<laughs> แต่จริงๆก็ชอบทุกต้นค่ะ
ค่ะบอกบอกว่าถ้าหากว่าสนใจต้นไหนคือคือแชทมาถามได้ปล่อย่ปล่อยเหมือนกัน
ใช ใช่
แต่บางต้นมันก็ทำทำโฟมก่อน
โอ้ย เห็นต้นนี้แล้วก็ เอฟ ซี ค่ะ
ไม่รู้จะพูดคำไหน
ไม่รู้จะพูดคำไหนค่ะ
ขอขอค่ะขอเอ่อภาษาโคราชคำหนึ่ง
นี่นี่ อ่า
ขนาดมูนุ่นแท้ๆไม่ได้ขี้หลีนะ
อันนี้อันนี้จะเป็นแบบ
มันมีสีแต่ว่ามันมันมันมีลูก
โอ้โหไม้แบบ
ค่ะ
แล้วก็เลยสีมันออก
โอ้โหสีแบบ
พี่ดาขายฟักมา
สีแบบสวยสวยมากเลยค่ะสวยมากเลยค่ะ
ก็ก็มีก็มีบ้าง
ขายมันจนจนจะถ่าย
เอฟซี แม่ค้าตะลึงมากเลยค่ะ
ฟักเหรออ๋อตอนนี้พี่ยังไม่พร้อมดีกว่า
เราก็เราก็จะดันให้ขายให้ได้เลย
ค่ะ อัน อันนี้
นี่ที่จะขายมีฟักมีเยอะเลยฝั่งตรงนู้น
อันนี้พี่ระดาบอกว่าตัวนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ตัวนี้มีคนถามมาเยอะมากเลยค่ะ
มันเห็นฟักแบบเยอะๆ ฟักเต็มอ่ะ
อ่า
อันนี้ไม้หลังบ้านนะคะ ต้นนี้หลังบ้านดูสิคะ โอ้ ม่วงหนูก็รู้จะม่วงยังไงหนูระบายสีออกเลย ไม่ขี้เหร่เลยดูโคตรสูงจริงๆเลย
เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือแบบ อือหือ คือฮาร์ปแบบนี้นะคะ
ม่วงที่ระดา
ฮาร์ปม่วงนะคะ
ตรง
ฮาร์ปม่วงชมพูนะคะ เอฟ ซี ฮาร์ปม่วงชมพู จริงๆตัวนี้นะคะ เขาเป็นอ่าสีม่วงเลยนะคะ สีม่วงเข้มเลยนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ก็จะเป็นอ่าม่วงชมพูนะคะ นี่ค่ะ
ก็จะมีทั้งขาว
โอ้ ถ่ายไปก็เพลินไปค่ะ เอฟ ซี
ปล่อยได้
อ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะ สนใจนะคะ เดี๋ยว add ไลน์พี่ระดานะคะ แล้วก็สอบถามอ่าราคานะคะ หรือจะมาที่สวนก็ได้นะคะ สวนของพี่ระดาอยู่ที่ อ่าจังหวัดนครราชสีมา อำเภอเมือง ตำบลโคกสูงนะคะ หรือว่าสวนต้นไม้กรีนโซนค่ะ สวนต้นไม้กรีนโซนอยู่ที่โคกสูงนะคะ อยู่ที่ตำบลโคกสูงนะคะ เอฟ ซี สนใจต้นไหนนะคะ หรือว่าอยากเข้ามาชมสวนนะคะ แอดไลน์พี่ระดามานะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ เอฟ ซี
ทักเลยนะคะ
สวยค่ะ
ตัดแป๊ะๆเอาพอได้พอ
สวยจริงสวยจังค่ะอ่าขออ่า เบอร์โทร add ไลน์ของพี่อ่าของสวนพี่ณดาหน่อยค่ะ
ได้ ค่ะ ศูนย์แปดศูนย์สามห้าเจ็ดเก้าแปดหนึ่งเก้าค่ะ อ่า
อ่ะเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ เอฟ ซี
ค่ะ
อ่าสำหรับอ่า อี พี นี้นะคะก็ฝากอ่า เอฟ ซี นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีค่ะ ค่ะ <laughs>